ไอตอนถ่ายอะสนุกแต่ไอตอนทำมันจะตาย เป็นช่างภาพ 3 งานเลิกกี่ปีจะคืนทุน สวัสดีครับผมนาย PK จาก 9PK Channel ครับผมวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์อีกแล้ว แต่ว่าเป็นในเวอร์ชั่นของเป็นช่างภาพจะต้องลงทุนเท่าไหร่ แล้วถ่ายกี่งานถึงจะคุ้มทุน หัวข้อคอนเทนต์นี้มาจากเพื่อนท่านหนึ่งในเฟซที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเลี้ยงกุ้ง แต่ว่าผมยังไม่เคยเจอหน้าเขานะรู้แต่ว่าเนี่ยเฟซเขาคลิปนี้ก็เลยกลายเป็น EP พิเศษขึ้นมาคั่นกลางใจผมว่าอยากจะอัพคลิปทุกๆวันศุกร์แล้วก็หัวข้อที่จะพูดในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่างภาพ candid โอเคเข้าเรื่องเลย ทีนี้ต้องออกตัวก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันในคลิปนี้เป็นมุมมองของผม ทัศนคติของผม แล้วก็เป็นประสบการณ์ของผมจะถูกหรือจะผิดเลยแล้วแต่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมจะเน้นเล่าเรื่องตัวเองมากกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่ามันจะมีดราม่าน้อยหน่อยถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวจากประสบการณ์ตัวเองโอเคเริ่มต้นก็คือผมเชื่อว่าคนที่จะเป็นช่างภาพเนี่ยไม่น่าจะใช่ทุกคนหรอกที่แบบฉันจะซื้อกล้องมาเพื่อจะเป็นช่างภาพเลยอะอยู่ๆคุณไปที่ร้านขายกล้องแล้วคุณซื้อกล้องหนึ่งตัวแล้วเป็นช่างภาพผมว่าน้อยนะไม่รู้นะส่วนตัวผมคิดว่าน้อยเพราะว่าแม้แต่ตัวผมเองซื้อกล้องครั้งแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถ่ายเป็นช่างภาพคือก่อนที่ผมจะมาเป็นช่างภาพมันจะมี step อย่างของผมเนี่ยผมเริ่มต้นจากการซื้อพันดีมาเพื่อจะถ่ายงานแต่งตัวเองโดยที่ลืมคิดเลยว่ามันไม่มีใครถ่ายให้กล้องมันถ่ายตัวเองไม่ได้จากนั้นก็ถ่ายเที่ยวแล้วก็มาถ่ายสัตว์น้ำขายต่อมาก็มาถ่ายสต็อกแล้วมาเป็นช่างภาพอาชีพถ่ายคนนั่นคือ step ก่อนจะเป็นช่างภาพผมก็เข้าใจว่าช่างภาพอ่ะน่าจะมาจากจุดนี้กันก่อนคือฉันซื้อกล้องเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างเอามาถ่ายแฟนเอามาถ่ายเที่ยวเอามาถ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณจะถ่ายมาถ่ายวิดีโอทำ vlog ทำ YouTube อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอะนะเมื่อคุณเริ่มศึกษาจากเว็บใน YouTube คุณก็เริ่มเข้าใจหลักการในการใช้กล้องการถ่ายภาพคุณก็เริ่มถ่ายภาพสวยเสร็จคุณก็โพสต์ลงเฟซเพื่อนในเฟซก็เข้ามาชมคุณว่าคุณสวยคุณก็เริ่มรู้สึกมีแรงบันดาลใจว่าเอ้ยฉันก็เป็นช่างภาพได้ฉันถ่ายภาพสวยเพื่อนในเฟซชมว่าฉันถ่ายภาพสวยฉันก็สามารถเป็นช่างภาพได้ผมเชื่อว่าช่างภาพหลายๆคนนะ fade ตัวมาจากการโพสต์รูปเล่นๆในเฟซแล้วคิดว่าจะหาผลประโยชน์จากการที่เราซื้อกล้องมาแล้วผันตัวมาเป็นช่างภาพเนื่องจากฉันมีกล้องแล้วฉันถ่ายสวยแล้วฉันเชื่อว่าฉันเป็นช่างภาพได้เมื่อคุณเป็นช่างภาพผมเชื่อว่าต้นทุนแรกเนี่ยมันจะเกิดด้วยความบังเอิญด้วยความอยากผมคงบอกไม่ได้หรอกว่าต้นทุนเริ่มต้นของคุณเนี่ยมันเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่อย่างผมก็เริ่มต้นด้วยการซื้อตัวคูณพันดีแล้วมาจบด้วยตอนนี้คือออสอาร์แล้วถามว่าผมคุ้มไหมคุ้มทุนหรือยังผมเกินคุ้มมาแล้วผมหมดพันธะกับมันมานานมากแล้วพอมาคุยในเรื่องของต้นทุนผมตีไว้ที่กลมๆแล้วกันสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บวกลบในช่วงแรกของการเป็นช่างภาพผมก็เชื่อว่าคุณก็คงจะรับงานประเภทถ่ายปริญญาผมเชื่อว่าช่างภาพมือใหม่อ่ะน้อยมากที่แบบสตาร์ทปุ๊บก็ 3,000 3,500 4,000 4,500 อย่างเงี้ยเท่ากับมาตรฐานของช่างภาพทั่วๆไปผมเชื่อว่าเขายังไม่มั่นใจในตัวเองคือเขาน่าจะคิดว่าฉันเป็นมือใหม่อยู่ฉันยังไม่อยากไปเทียบกับพวกนี้พอร์ตฉันยังน้อยฉันยังใหม่อยู่ฉันไม่อยากจะไปเทียบกับตลาดพวกนั้นแล้วคนที่มาจ้างฉันก็เป็นคนที่ฉันรู้จักคนกันเองเพื่อนฝูงดังนั้นราคาก็ต้องเป็นราคาเพื่อนฝูงราคาคนรู้จักจากไอ้ที่คนอื่นเขารับครึ่งวัน 3,500 เต็มวัน 4,500 คงจะเหลือประมาณเต็มวัน 1,500 อะไรประมาณนี้นั่นคือ step เริ่มต้นของการเป็นช่างภาพ ดังนั้นจะถามผมว่ากี่ปีจะคืนทุน ผมบอกไม่ได้หรอกครับว่ากี่ปีคืนทุน มันอยู่ที่ตัวของคนที่เป็นช่างภาพเองว่า 1. คุณมีความพยายามมากน้อยมากแค่ไหนที่จะเป็นช่างภาพ บางคนน่ะเป็นช่างภาพ 3 งานเลิกเพราะอะไรโหแม่งโคตรร้อนเลยได้แค่ 1,500 นั่งมาทำรูปให้มันอีกเสียแฟลชไดรฟ์อีกโอ้โหต้นทุนแม่งไม่คุ้มเลยเบ็ดเสร็จเหลืออยู่ 800ทำงานเป็นเดือนได้เงินแค่ 800 อย่างเงี้ยถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็นจนมืดจนหน้าดำกลับมาถึงบ้านต้องแต่งรูปไม่หลับไม่นอนหลายวันอยากได้รูปก็มาทวงรูปอีกส่งช้าก็โดนบ่นโอ้เยอะแยะครับสิ่งที่คุณจะเจอหลังจากที่คุณถ่ายไอตอนถ่ายอะสนุกผมจะมีนิยามนะตอนกดน่ะสนุกแต่ไอตอนทำมันจะตายโอเคเมื่อคุณผ่านช่วงแรกของการเป็นช่างภาพได้คุณยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอัพอุปกรณ์เลยแค่ช่วงแรกที่คุณเริ่มรับงานเนี่ยถ้าคุณผ่านช่วงแรกของการรับงานมาได้เนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าอุปกรณ์ที่คุณมีมันยังไม่เพียงพอหลายๆคนเน้นไปที่เรื่องของการซื้อมาเติมก็คือควักเงินเข้าไปซื้อมาเติมสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าไม่ว่าคุณจะลงทุนเท่าไหร่หรือคุณจะคืนทุนหรือไม่คุณนั่นแหละคือรู้คำตอบเองว่าคุณคืนทุนแล้วหรือยังคำว่าคืนทุนไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องของเงินคำว่าคืนทุนอาจจะเป็นเรื่องของความสุขก็ได้คุณอาจจะซื้อความสุขจากการเป็นช่างภาพความสุขจากการที่ได้ถ่ายภาพคุณอาจจะซื้อความสุขที่ได้เสพคำชมใน Facebook ก็ได้สิ่งตอบแทนจากการทำงานมันอาจจะไม่ใช่เงินทองเสมอไปเราก็มาคุยในส่วนของผมบ้างว่าโอเคผมสตาร์ทเริ่มต้นผมใช้ประมาณเท่าไหร่แต่ขอเล่าเป็นเรื่องยาวๆแล้วกันนะเพราะว่ามันบอกไม่ได้ชัดเจนหรอกว่ามันไปคืนทุนเมื่อไหร่ 22,000 บวกกับ 6,500 ก็เหลือ8ก็เป็น 87,000 นั่นคือราคาทุนก่อนประมาณ 87,000 ที่ผมเติมลงไปในระบบนะ 87,000 นะอยู่ในระบบตอนเป็นช่างภาพเริ่มต้นนี่มาถ่ายงานไปเรื่อยๆเงินที่ได้มาก็ไปลงทุนซื้อแฟลชซื้อเลนส์เพิ่มซื้ออุปกรณ์เพิ่มเอา 7D Mark II มาเอา 70-300 IS กระบอกขาวครับแล้วก็เอาแฟลช Godox AD 360 2 ดวงพร้อม softbox แล้วก็จะมีแฟลชย่งแฟลชแยกตลอดระยะเวลาตรงนั้นเราก็ซื้อเติมเข้ามาซื้อเติมเข้ามาในระยะเวลาที่เราทำงานตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของค่าเทอมลูกค่าประกันรถยนต์ค่านู่นนี่นั่นที่เราจะต้องจ่ายระหว่างทางดังนั้นถ้าคุณถามผมว่ามันคืนทุนแล้วหรือยังถ้ามันไม่คืนทุนมันไม่สามารถเลี้ยงระบบตรงนั้นได้แน่นอนถูกไหมฮะจริงๆถ้าไม่ต้องจ่ายตรงนั้นมันคืนทุนไปนานแล้วทีนี้มันมีบี้ใบรายทางที่แบบคุณรับนานแล้วคุณต้องจ่ายไปอ่ะมันเป็นเรื่องปกติทีนี้มันก็จะมีช่วงนึงที่ผมมีเงินเก็บผมก็เอาเงินเก็บเนี้ยไปไถ่เรียกว่าไถ่แล้วกันเอาเงินเก็บเนี้ยให้กับทางบ้านถือว่าเป็นการปลดแอก เงิน 80,000 กว่าบาทตรงนั้นน่ะให้มันจบไปตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมมีมันคุ้มทุนไปหมดแล้วเข้าใจความหมายที่ผมสื่อไหมคือระยะเวลาที่คุณถ่ายงานไปเรื่อยๆคุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆรายได้นั้นคุณก็ไปกินใช้ในชีวิตประจำวันคุณถ้าคุณไม่กินใช้ในชีวิตประจำวันคุณเอาเงินก้อนอื่นมากินใช้อ่ะผมเชื่อว่ามันคุ้มทุนตั้งแต่ ปีแรกๆที่คุณทำแล้วเอาแค่ปริญญาครึ่งวันนะวันละ 3,500 10 งานนะ10 งาน 3,500 ก็ 35,000 แล้วคุณทำงานไม่เกิน 3 เดือนคุณคืนทุนแค่ช่วง peak ๆอ่ะเอาแค่สมมติคุณรับงานแต่งอ่ะมันช่วง peak ๆก็เท่าไหร่ล่ะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยขอแค่งานละ 6,000 เดือนหนึ่งแค่4 งานแค่ช่วง 6 เดือนนั้นอ่ะผมว่าอุปกรณ์คุณเต็มบ้านจะอย่าว่าแต่คืนทุนเลยกำไรมันมาแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยว่าคุณมีศักยภาพมีการตลาดมีคุณภาพงานพร้อมที่จะไปสู้กับช่างภาพคนอื่นแล้วหรือยังสรุปก็คือไม่อยากให้มานั่งคิดว่ามันคืนทุนแล้วหรือยังให้ตั้งโจทย์ที่ว่าคุณทำอ่ะคุณมีความสุขไหมแล้วมันเดือดร้อนคุณหรือเปล่าถ้ามันทำแล้วคุณมีความสุขคุณชอบที่จะทำใจคุณรักที่จะทำคุณสนุกกับมันไม่ต้องไปสนใจเรื่องเงินครับคุณทำเลยแต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งก็คือว่าคุณจะต้องไม่ทรมานกับมันนะคุณสนุกก็จริงแต่มันทำให้คุณเป็นภาระไอ้อย่างเนี้ยคุณอย่าทำคุณอย่าเป็นเลยช่างภาพอาชีพคุณเป็นช่างภาพถ่ายเล่นๆแล้วคุณไปมุ่งหน้าทางอื่นดีกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณสนุกคุณชอบแล้วมันมีผลตอบรับเรื่องของการเงินที่ดีเช่นคุณมีเงินไปจ่ายค่างวดรถไปจ่ายค่าประกันรถไปจ่ายค่าเทอมลูกพาแฟนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขคุณลืมต้นทุนที่คุณซื้อมาเลยครับเพราะทุกบาททุกสตางค์ที่คุณถ่ายมาได้เนี่ยมันก็คือรายได้ของคุณคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่จะพาแฟนเที่ยวจ่ายค่าเทอมหรือถ้าบางคนไปรูดบัตรเครดิตกล้องซื้อกล้องมาก็ไปโปะบัตรเครดิตหมดก็คือคุณคืนทุนถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติคุณซื้อมาแล้วคุณถ่ายงานไม่ได้เงินคุณก็ต้องไปจ่ายบัตรเครดิตอยู่ดีก็แล้วแต่คุณก็ต้องพยายามค่อยๆถ่ายมาจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ที่คุณจะคุ้มทุนนั้นก็เรื่องของคุณแล้วมันก็บอกกันไม่ได้แทนกันไม่ได้นะสรุปสุดท้ายก็คือถ่ายแล้วสนุกมีความสุขถ่ายเลยครับถ้าไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนรายได้ที่ได้เข้ามาก็ถือซะว่าเป็นรายได้ที่เกิดจากอาชีพที่เราอยากทำเอาอย่างล่าสุดเนี่ยผมซื้อ OSR มาเนี่ยพฤศจิกาปีที่แล้วก็เลนส์ Sigma 135 f 1.8 เบ็ดเสร็จ2ตัวนี้รวมกันก็เกือบแสนพฤศจิกาธันวามกราผมก็หมดแล้วอ่ะคือผมซื้อบัตรเครดิตเงี้ยผมก็จะรู้แล้วว่าต้นทุนมีเท่าไหร่ถ้าผมบัตรเครดิตหมดผมก็จบแล้วถามว่ากี่งานได้กำไรมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่ากี่งานจะจบบอกไม่ได้ว่าคุณรับงานเดือนละเท่าไหร่ดังนั้นมันก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าผลงานที่คุณสร้างราคาที่คุณเรียกมันจะสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวคุณมากน้อยแค่ไหนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชมเดี๋ยววันศุกร์นี้จะเป็นคลิปเรื่องเกี่ยวกับ candid ช่างภาพ candid รับรองว่าเต็มเหนียวเพราะว่ามันมีประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับเรื่อง candid เนี่ยกับผมเนี่ยมาครั้งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกทุกวันนี้ยังโกรธอยู่นะยังโมโหอยู่ยังหงุดหงิดอยู่โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงวันศุกร์นี้เจอกันโอเคครับไปแล้วครับไปเลยปิ้ว